ข้าวหอมมะลิตาดอกสีทอง เม็ดสีเหลืองทั้งถุง ผ่านการลมควันยาฆ่าแมลงรับรองคุณภาพ ล้างน้ำ15 ครั้งก่อนรับประทาน เก็บไว้10 ปีดีเหมือนเดิม แต่ มีแต่สารพิษแต่ไม่มีสารอาหาร หุงขึ้นหม้อรอมะเร็ง <laughs> กินวันนี้ทำคีโมวันหน้า
น่ากลัวมาก
คนกลืนตายคนคายโคม่า ฟอกขาวให้สาวปูเอ้ยอันนี้จินตนาการแล้ว คุณบุญธรรมบอกว่า
ไม่ใช่ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว โปรดสั่งเสียก่อนสั่งซื้อ
เออชอบชอบ
<laughs> คำแรกขึ้นสมองคำสองขึ้นสวรรค์
กินแล้วตายเลยเหรอ
รสชาติไม่ต้องพูดถึงรอปอเต็กติ้งมารอแล้ว
ปอเต็กตึง
สกปรก ให้5มั่นหน้าให้10 <laughs> จะกลืนหรือคายเป็นตายเท่ากัน นะกินเพื่อนายตายช่างมัน คำแรกติดใจคำต่อไปติดเตียง